แบบไหนครับ10 เดือน
10 เดือน 10 เดือนก็เอาตรวจไปรวดปีหนึ่งไป
อืม
ปีหนึ่ง10 24งวด24งวดนี่สูตรนี่ผมว่า บ่หลุด ปีนี้บ่หลุดพอสองเที่ย สี่ตัวนี่
โอ้
แต่ว่าก็บ่ได้บอกผู้ใดหรอก
เพิ่งเปิดเผยครั้งแรกแหละครับ
อันนี้หัวแต่บอกเพราะว่าบ่ทันเฮ็ดเลขไว้
โอ
ก็เลยต้องบอก
มาจู่โจมมื้อนี้
้
มาโจโจม แบบสับพันเลย
อืม
ฝันกับ
จับปั้น
จักสิเอา
บ่ฝัน
เลย
ไปให้
บ่ค่ะ นอกจากเลข
ผมคิดว่าบ่น่าสิหยุดบ่น่าสิหลุด เพราะว่า สี่ตัวนี่
อืม
เลขท้ายสองตัวกับเลขบนสองตัวนี่
เป็นแนวทาง
อย่างขั้นต่ำคิดว่าอันนี้สูตรนี้กับนี้ตามที่จริงก็บ่บอกผู้ใดดอก
เลขสูตรเนาะ โอ้นี่ครั้งแรกเลยนะครับเนาะ
เจ้าของเลข
พ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผม ครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับตำนาน ถูก
เข้ามาแล้ว
จนได้ซื้อรถ
กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องนำเด้อ
4 คันนะฮะสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อน ขายข้าวซื้อเลยว่างั้นนะ <laughs> เอาก็ไม่เจอกันนานนะไม่เจอกันนานนะครับเนาะเซียนก็ไปส่วนมากจะไปอยู่ที่นาแหละครับผม
สูตรนี้ขายข้าว
หน้าแน่กับ บ้านแน่ไปไปมาๆอยู่แถวนี้ละ
โอ้ผมว่าผมมาหามาตามผมไม่เจอสักทีวันนี้อ๋อลองขับมาดูเจอพอดีเลยกำลังนอนอยู่เปพอดีเลยนะครับวันนี้ก็จะมาขอแนวทาง
มันก็
ฝาก FC นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับเนาะที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศก็ดีนะฮะอยู่ในประเทศก็ดีนะครับเนาะครับแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับ ก็เป็นเซียนคำนวณนะครับเนาะเอาของนาเตี้ยเซียนเตี้ยนี่คือเป็นเลขสูตรใช่ไหมครับ
มันเป็นสูตร
บนหรือล่างครับผมสูตรเรา
ส่วนมากสิเน้นล่าง
อืม
เน้นล่างหลายกว่าบน เพราะว่า เลขล่างนี่มันสิคำนวณง่ายกว่าเลขบนยากยากจักหน่อย
โอ
ออกยาก้
แต่ว่าก็
เลขล่างนี่ก็คือว่าจะถนัดกว่าเนาะครับเนาะ
ถนัดเลขล่างอย่างส่วนมากก็ซื้อแต่เลขล่างนั่นล่ะ
อืม ครับ
บนก็ซื้อไปแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
โอ
แต่ว่าเลขท้าย
้
กันบนล่างเนาะ
เลขหยัง
ครับ กันบนกันล่างนะครับเนาะ
จ้า
ก็มีสิทธิ์มาได้เนาะ
โอ้
เตี้ยเนาะ
สูตรนี่ตะกี้ซื้อมอเตอร์ไซค์ได้บ่สมัยเฮ็ดงาน
แต่ก่อนนี่มันก็แม่นอยู่เดี๋ยวนี้มันก็ เข้าๆออกๆผ่านไปผ่านมาอยู่แต่ว่ามันก็
มันออกแต่ตัวเก่าเนาะ
คืองวดบางหนึ่งก็
มันเน้นตัวเก่าหลาย
<laughs> แต่ว่างวดก่อนนั้นได้งามๆ
โอ้ได้งามงาม
97 95 75
อืม วันนี้จะให้นาเตี้ยนะครับคำนวณแบบสดๆให้ดูหน่อยนะครับเอาคร่าวๆไว้ก่อนชุดเต็มไปก่อนเนาะ ครับยังไม่ใช่ชุดเน้นนะครับ
ก็ ถ้าคำนวณแบบคร่าวๆอันนี้มาแท้นะแต่ว่าเราก็ต้อง
ครับ
วิธีการใส่ก็มีอยู่
ครับ
วิธีการใส่ คือเอาตัวที่มันออก
อืม
มาแล้วนะครับ
อืม
เลขท้ายสองตัว เลขบนสองตัวมันจะเป็นสี่ตัว
ก็
อืม
สี่ตัวนี่สิมาตัวหนึ่ง
โอ้
ทุกงวดเลย
สี่ตัว ตามสถิติเฮ็ดมามันก็มีปีหนึ่งอาจจะหลุดบ่เกินสองเที่ย
อื
ของเก่านี่
ม
ของเก่านี่สิมาอยู่ตัวหนึ่งคันต่ำๆ ว่ามื้อนี้บ่ทันได้เตรียมพร้อมบ่ทันได้เฮ็ดไว้แต่ว่า มาแท้ของเก่าตัวหนึ่งสี่ตัวล่างสองตัว บนสองตัวหลักหน่วยหลักสิบ
บนก็คือ 62ล่างก็คือ00
ครับ นั่นศูนย์ครับ แล้วก็เอาสี่ตัวตัดศูนย์ออกแล้วเหลือตัวเดียว
ก็เหลือ 3ตัว
บัดก็เอาสามตัวแล้วเราก็เอาเลขวิ่งมาประกบสามตัวนี้
อืม
แล้วก็ ตัวใดบ่นั่นก็ตัดออกจังซี้นะ
โอ้
มันก็
อันนี้คือสูตรใช่ไหมครับ
แม่นสูตรแบบนี้ล่ะ
เซียนลองเฮ็ดเบิ่งในบาดนี้เว้ามาบ่เข้าใจเท่าอันเซียนคำนวณเอาโลดเนาะ
นาเตี้ยลองทำให้ดูหน่อยครับ อืม
เอาไอ้เลขท้ายสองตัวออก
ครับอันนี้คือ เซียนเตี้ยทำให้ดูนะครับ
ศูนย์
เอาเปลี่ยนตรงหัวใหม่ก็ได้ครับ
ศูนย์
เอาเปลี่ยนทางหัวมัน
เปลี่ยนทางหัวใหม่ครับ
ทางนี้มันบ่ออกปากกาไหม
ปากไม่ปากกาปากกาครับปากกา
อ๋อเอาทางมันออก เออทางหัวใหม่
นี่นะครับ อันนี้เป็นของเก่านะครับศูนย์ ศูนย์
ครับ
อันนี้ก็เป็นหกสอง
62
เป็นหกแล้วก็เป็นสอง ขีดไว้
อืม
สี่ตัวนี่มาตัวหนึ่ง สี่ตัวแต่ว่าอันนี้มันซ้ำกันเราก็ถือว่าตัวเดียวศูนย์
ครับ
มานี่ ตัวที่สิเอาใส่นี่สิแนะนำซะก่อนตอนนี้ก็ยังบ่ทันเฮ็ดไว้
ครับผม
ว่าโอกาสมาสูง
อืม
ตัวนี้ครับ
โอกาสมาสูงจับไว้โลดเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาย้ำโค้งสุดท้ายใหม่
นี่ห้า กับเก้า
ครับ
เลขวิ่งบ่จ้ะ5กับ9
ห้ากับเก้านี่ตัวเอาใส่
อืม
ตัวมาใส่แล้วก็มามันก็สิมาเป็น
อืม
นี่นะครับ อันนี้ตัวเดียวกันเก้าคือกันครับ เก้าก็จะเป็นตัวนี้
อืม
เก้านี่ก็จะเป็นตัวนี้
ครับวันนี้แจกให้ดูฟรีๆเลยนะครับเนาะสูตร
นี่ นะฮะ
อาเตี้ยจับให้เลยได้ไหมครับผม
นะ จับให้เลยก็จะมี
มีตัวไหนบ้างครับเออ
5 6 5 2
โอ้ตรงกับพอสมปองเลยเนาะ52เนาะ
5 0
อืม
9ก็คือ9 6 92 90นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ สำหรับ <coughs> ไอ้
นะ
นะครับ
เอาผีก็ได้ค่ะเดี๋ยวจังค่อยยกนี่
สำหรับไอ้คนที่บ่มีแนวทางซื้อ ลางเที่ยก็ถูกแน่บ่ถูกแน่ สำหรับคนที่บ่อยากถูกก็ตัดเล่นเลยครับโอกาสถูกสูง
แต่ที่สำคัญคือเราต้องมีเลขวิ่งมาจับ
ครับ
อืมต้องมีเลขวิ่งมาจับ
ใช่ไหมครับเซียนครับ
อันนี้ผมแนะให้คือ5กับ9โอกาสมาสูง
อืม
งวด
โอ้
คิดว่าน่าจะเอางามที่สุดเอาหาใส่
เลขวิ่งเนาะ5กับ 9นี่คือเซียนบ่คันได้เก่งคัก
ครับ คือบ่ทันได้เก่งบ่ทันได้อันนี้
บ่คันได้ไปคำนวณใส่
ผมจับใส่แต่ว่าโอกาสมา
ครับ
คิดว่าคำนวณแล้วก็สิน่าสิอยู่ที่จั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าไอ้สี่ตัวนั่นนี่มาตัวหนึ่ง00กับ62มาตัวหนึ่งแล้วก็เราก็หาตัวเลขวิ่งมาใส่
ครับ
สี่ตัวนี้สิมาใส่ได้ทุกงวด ทุกปี ก็สิมีหลุดอยู่แหน่อยู่จักหน่อย ก็ลองไปเทียบเบิ่งว่าย้อนคืนไปทางหลังว่าจัก10เดือนเนาะว่าสิหลุดจักงวดบ่ผมคิดว่ามันน่าสิหลุด
10 เดือนนี้ไม่หลุดเหรอครับ
ผมคิดว่าบ่น่าสิหยุดบ่น่าสิหลุดเพราะว่า สี่ตัวนี่
อืม
เลขท้ายสองตัวกับเลขบนสองตัวนี่
เป็นแนวทาง
อย่างขั้นต่ำก็ต้องมาตัวหนึ่ง บ่น่าสิหลุดภายใน10เดือนขั้นต่ำลางเที่ยก็ออกใส่กันเด้
อืม โอ้
สี่ตัวลางเที่ยก็มาออกใส่กัน
ครับ
บาดนี้ สี่ตัวนี้มาอยู่แล้วแล้วเราก็เอาเลขวิ่งมาใส่ แต่ว่างวดนี้ เลขวิ่งก็ ยังบ่ทันเฮ็ดปานใดเนาะมันก็
คือ
จ่อๆแต่ว่างาม เอาใส่ให้งาม
559นี่คือ
5กับ9ผมจับใส่ให้
มักใช่ไหมครับ5 กับ9เนี่ยครับ
แม่น แม่น
โอ้แต่ยังไม่ชัวร์เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
เลขมักเลขฝัน แม่น5กับ9ยังบ่ทันชัวร์แต่ว่าสี่ตัวบนสี่ตัวนี่ ชัวร์
โอ
แน่นอน
้
ผมก็เลยแนะนำ5กับ9ใส่ คิดว่างาม
อันนี้คือชอบส่วนตัว
90ก็มักอยู่เด้เนาะ
งาม
อืม
งามอยู่เนาะ
ถ้าติดเก้าสิออกตัวนี้เลย
งวดที่แล้วดังๆอืม
ถ้าติดเก้านี่ 96 92
สิออกตัวนี้เลยเห็นบ่
ครับ
90ถ้าติดเก้าแต่ว่าคันติด5ก็ติดเป็นนี่ละ50ละตัวงาม
อืม ครับผม
50 56
อืม
นะครับ
ก็เป็น เลขสูตรเนาะ
คิดว่าอันนี้สูตรนี้ก็มีตามที่จริงก็บ่บอกผู้ใดดอก
โอ้นี่ครั้งแรกเลยนะครับเนาะครั้งแรกเลยนะครับที่ได้สูตรนะครับผม
เจ้าของเฮ็ด แม่น อันนี้ก็บ่บอกผู้ใดเพราะว่าเจ้าของก็หาจับจั่งซี้ละ
โอ
สี่ไอ้สี่ตัวมันเขา
้
เลขวิ่งก็ลางเที่ยก็หลุด
ครับ
ลางเที่ยก็บ่หลุดก็จำเป็น
อืม แต่ที่สำคัญคือต้องมีเลขวิ่ง
แต่ว่า แม่น ที่สำคัญต้องมีเลขวิ่งมาใส่สี่ตัวนี้
ครับ
โอกาสคนที่บ่เคยถือเลขก็สิสูงขึ้นขึ้นมาอีก
โอ
อืม
ก็สิ้เพิ่มระดับการขึ้นอีก
ส่วนมากมันสิบ่หลุดเนาะแบบนี้เนาะ
ครับ
คือ
ก็ลองเบิ่งว่า
สูตรลับเฉพาะเซียนเตี้ยนะคะ
ไปตรวจเบิ่งว่าย้อนหลังผมว่า10งวดนี่คิดว่าบ่หลุดจักงวด ไอ้สี่ตัวนี่
อืม โอ
ส่วนมากสิเข้าเนาะค่ะเนาะ
้
ส่วนมากสิเข้า มาตรวจย้อนหลังเบิ่งก็ได้นะครับอันของมันนี่
ค่ะย้อนหลังได้
แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมก็สิเฮ็ดเลขวิ่งของเจ้าของมาประกบ
เป็นแนวทางเนาะ
อืม
ครับนี่คือสูตร
ครับ10งวด
ธรรมดา
เอ้ย10เดือน ยังไม่หลุดนะครับ
เอา10 เดือนไปเลย
ลองย้อนหลังดูได้เนาะเอาเซียนเตี้ยยกให้ดูหน่อยครับผม
ปีหนึ่งครับผม
เอา FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมโอ้วันนี้โชคดีนะครับผมมาเจอสูตรของเซียนเตี้ยนะครับ
มา บ่ได้พ้อกันโดนก็เลยบอกสูตรไปเล็กๆน้อยๆไป <laughs>
โอ้ เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้คือส่วนเล็กส่วนน้อยนะ FC นะ
เออ
ครับ
แต่ก็มาเอานำคือเก่าหั่นล่ะเฮ็ดบ่เป็นดอก
เออ ครับทำไม่เป็นหรอกครับผม
อืม
ให้ FC ดูก็พอแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่ต่างหาก
<laughs> อืม
สิบอกว่าสูต
ค่ะคัน
รอันนี้
อันนี้สูตรพื้นฐาน
มันสูตรพื้นฐานแต่ว่าใช้ตลอด
โอ้โหสูตรพื้นฐาน
เออบัดนี้
ชีพเลย
ตลอดชีพ
เซียนเตี้ยกันเขาโทรเอาสูตรนำนี่มีเบอร์โทรบ่จ้า
เบอร์โทรกับ มีอยู่เบอร์เก่านั่นแหละครับ
เบอร์ใดมันโทรบ่ติดเด้
โทรไม่ติดสักทีครับ
ติดครับลองโทรดู
อืม
อืม
ติด
โทรหาเซียนเตี้ยทีไรไม่มีคนรับสักที
เอาบอกเบอร์มาโลดจ้ะ โทรไป
สักที
คือผมนี่ส่วนมากนี่ผมพกโทรศัพท์บ่ค่อยถนัดจังซี้นะคันอ้ยู่บ้านมันค่อยเล่นกับโทรศัพท์
โอ ครับ
คันบ่อยู่บ้านก็วางโทรศัพท์บ้านแล้วก็ ไปหน้าก็ไปเลย
0923336880เนาะเซียนเตี้ยเนาะ093เอ้ย 0923336880นะครับ
092 ก็เบอร์ที่ผมให้นะก็เบอร์เดียวนั่นล่ะ
ของเซียนเตี้ยนะครับผมสามารถ ปรึกษาเรื่องสูตรเรื่องอะไรได้เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
มื้อนี้บ่ได้ทันได้ทำก็เลยบอก สูตรตามที่จริงอันตัวนี้ผมก็บ่บอกคนนี้
เออ
อืม
เพราะว่าลางเที่ยก็ ปัญหามันลางเที่ยเขาเจ้าก็ได้เลขเราก็ได้เลขมันตรงกันจังซี้
อืม
มันจะอั้น
มันสิอันปัญหามันบ่ถือกันแล้วไปจัง้ซี้นะ
โอ้ โอ
แต่ว่าคันเราเฮ็ดจั่งซี้ก็คือ
ครับ
มาตรฐานน่ะ
มาตรฐานเลยเนาะ
อันนี้ง่ายเด้อนี่ครับมันเหลือ3ตัวนึง
แต่ที่สำคัญคือมันต้องมีเลขวิ่ง
มีหลายสูตรแม่นบ่ค่ะ
ก็มีสูตรต่อไปก็คือสูตรเลขวิ่งแต่ว่าอันนี้บ่ทันบอก
โอ้มันมีหลายสูตรเนาะค่ะ
อ
บ่
FC
ืม
เลขวิ่งนี่สูตรเดียว
ก็เป็นแนวทาง
สองตัวมาประกบแล้วก็
นะครับของเซียนเตี้ยนะครับ FC ครับผมวันนี้โชคดีเนาะ
แนวทางเนาะค่ะเซียนเนาะ
มาถึงได้สูตรเลยนะครับมาทำทีไรไม่เคยได้นะ
หาเซียนก็ได้เนาะค่ะ FC ตามเบอร์โทรนะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ
ถือว่าใครได้ดูคลิปนี้ถือว่า โชคดีนะครับเนาะได้สูตรไป ลองทำดูนะครับก็เป็นการแบ่งปันนะครับแบ่งปันพ่อพ่อแม่แม่ที่
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเซียนเตี้ยแบ่งปันให้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามใหม่
อยู่ทางบ้านเนาะสำหรับใครที่ทำสูตรเป็นนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับเซียนเตี้ยนะครับแล้วก็
ได้เลขวิ่งไว้
FC ที่อยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี ยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็จะไปหาแนวทางหาสูตรเด็ดๆมาฝากนะครับเนาะ
ครับงามอยู่
แอดมินก็ทำไม่เป็นหรอกครับผม ก็เอามาฝาก FC เฉยๆเนี่ยแหละครับผม เผื่อ FC จะได้
ผมก็ต้องบอกนี่ล่ะ
เป็นจั่งใดมันบ่พ้อกันจักเที่ย
นำ
บ่พ้อกันจักเที่ยก็เลย
ถูกเนาะจะได้มีเงินไปใช้จ่าย
เขามันแคบ
บ่ทันได้มา
นะครับผม เอายังไงก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ได้ซื้อ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ผมว่ามันต่อกันหลายงวดแล้ว
อืม